สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับ ระบบโซล่าเซลล์นะครับที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็ใช้งานมาหลายอาทิตย์แล้วแหละ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสรีวิวนะครับ มาดูกันนะครับ เป็นแบตเตอรี่ 48 โวลต์นะครับ 100 แอมป์นะครับ 1 ตัวนะครับ ก็เอาไว้สำรองไฟเฉยๆนะครับ ใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ กับหลอดไฟแสงสว่างนะครับ ตอนนี้ก็กำลังถูกดึงไปใช้นะครับ เพราะว่ามีการใช้งานอยู่นะครับ ตอนนี้โหลดอยู่ที่ประมาณ 1.8 แอมป์นะครับ นะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ของ PowerMR นะครับ 6.2 กิโลวัตต์นะครับ กับแผง 550 วัตต์นะครับ 6 แผงนะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นตู้โหลดนะครับ ตัวนี้เป็น ATS แยกนะครับ ข้างนอกนะครับ ตัวนี้เป็น timer นะครับ ก็ไว้ตั้งเวลากำหนดการใช้งานนะครับ เพราะว่าระบบนี้ของเราเป็นระบบสำรองไฟนะครับ ไม่ได้ใช้งานตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็จะใช้งานเริ่มตั้งแต่ตี 5นะครับ ก็จะหยุดจ่ายไฟที่ 4 ทุ่มนะครับ ก็จะสลับไปเป็นของไฟของการไฟฟ้านะครับ จนถึงเช้านะครับ พอตี 5อีกทีก็จะสับมาเป็นของโซลาร์เซลล์เหมือนเดิมนะครับ รวมนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ใช้งานมาประมาณครึ่งเดือนแล้วแหละครับ พอดีติดตั้งเสร็จตั้งนานแล้วยังไม่ได้รีวิวนะครับ ใช้แบตลูกเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นระบบสำรองไฟเฉยๆนะครับ ก็คือเน้นใช้งานตอนกลางวันนะครับ ตอนกลางคืนก็มีที่เปิดแช่ไว้ก็คือกล้องวงจรปิดนะครับ แล้วก็หลอดไฟนะครับ เรียบร้อยนะครับ สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมครับ